สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาเที่ยวกันที่วัดลาดปลาเค้าค่ะ เขามีจัดงานนะคะ เนื่องจากใกล้วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะ โดยงานนะคะ เริ่มมีตั้งแต่วันนี้ค่ะ วันที่ 5 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคมค่ะ พ.ศ. 2568 เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศร้านค้าที่มีในงานนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เช็คก่อนนะ กดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์หรือยัง เมื่อทำครบแล้วนะคะ ไปเดินเที่ยวกับเมย์ด้วยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่เมย์เดินเข้ามาก็จะมีไก่ย่างจิรพันธ์นะคะ ขออนุญาตค่ะ นี่ให้ดูเขาก็จะมีทั้งไก่ย่างมีหลายไซส์หลายขนาด หลายส่วนนะ แล้วแต่จะเป็นในส่วนเนื้อไก่ สะโพกปีก มาให้ดูวันนี้จะมีของกิน ตั้งแต่ทางเข้าหน้าวัดเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลูกชิ้นปลาเยาวราช อย่างนี้ก็จะเป็นไม้ละ20นะ ก็จะมีหลายแบบทางลูกชิ้นปลาแบบกลมเนาะแบบลับบี้ หรือแม้กระทั่งเป็นเกี๊ยวปลาก็มีเหมือนกัน ทุกอย่างไม้ละ20 บาทนะคะ มางานวัดต้องอะไร มีแมลงทอดนี่มีขนมโป๊งเหน่งด้วย เขาจะเริ่มชุด30 40 50ไปแล้วแต่เลือกได้เลย แล้วก็อุ้ยหอยทอดพอเพียง หอยทอดพอเพียง อันนี้25 บาท เขาบอกอร่อยที่สุดในโลก เมื่อกี้จะบอกว่าเต็มเลยนะ แล้วก็แป๊บเดียวหมดแล้วนี่ ทำใหม่ๆ น่าทานอ่ะ ดูกรอบๆ น่าทานมาก วันนี้ที่มาช่วงเวลาประมาณ6 โมงค่ะ เป็นวันแรกนะคะ อันนี้มีข้าวโพดคลุกเนย แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกชุบอัมพวาเขาบอกว่าหวานมันอร่อย เขามีแบบปั้นเป็นหลายลูกอ่ะ มีแบบที่เป็นลูกชุบแบบปกติกับที่เป็นแบบว่าเป็นตัวๆแบบนี้ด้วยอ่ะ
แต่อย่างว่าแหละกับผมไม่กล้าไอ้บอล
ขออนุญาตค่ะ แบบชุดนี่คือชุดละ60
ได้ครับ ครับผม
แล้วถ้าแบบเป็นตัวใหญ่ๆ
อันนี้ตัวละ 20 บาทครับ
อ๋อ ตัวใหญ่ๆแบบตัวละ 20
ชุบมาจากตลาดน้ำอัมพวาครับ
มีเผื่อน้องๆหนูๆชอบนะ มาจากตลาดน้ำอัมพวานะเขามาจัดงานมาเปิดที่นี่ ขอบคุณนะคะ ลูกชุบอัมพวา ต่อไปเป็นลูกชิ้น ปั้นสดลูกชิ้น มีขายแบบเป็นไม้10ฟรี1คนกำลังมุงกันอยู่ ไม้ละ10 บาท10ฟรี1นะคะ ต่อไปนี่ โอวัลติน มีแก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วกลางด้วย หรือจะมีวีฟก็ได้นะคะ อันนี้ทอดมันกุ้ง ตรงนี้ก็จะบรรยากาศครึกครื้นนี่ทอดมันกุ้ง เขาบอกกุ้งล้วนๆกุ้งเป็นตัวๆปั้นสดๆใหม่ๆนะคะ ต่อไปจะเป็นขนมจีนน้ำยา มีที่นั่งรับประทานข้างในด้วยนะ แล้วก็ สามารถเลือกได้จะมีแบบน้ำยาป่าน้ำยากะทิ ตรงนี้แค่ทางเข้ามานิดนึงจะคึกคืนมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาค่ะ ต่อไปกู๊ดพิซซ่าโฮมเมดบอกชีสอร่อยมากนะชิ้นละ25 บาท อันนี้เห็นแบบมีหลายไส้อยู่นะ มีหลายหน้า มีไส้กรอกนะ มีเบคอนชิ้นละ25 บาท 4 แถม 1 ตรงนี้บรรยากาศก็จะคึกคักมาก อันนี้จะเป็นเหล่าชา แล้วก็มีแช่บวย ก็จะมีเมนูแบบพวกชาใต้ ชาใต้ไข่มุกเนาะตรงนี้ หรือใครที่แบบว่าฉันเป็นแนวแบบว่าออกแบบว่าอยากได้สดชื่นสดชื่นเขาก็มีบวยโซดา บวยโค้กปั่นแบบนี้ด้วย แล้วก็หรือจะเป็นเอ็กกันก็ได้ระหว่างแบบชากับบวยนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น ส่วนใหญ่ไม้ลูกชิ้นไม้เล็กๆเนี่ยไม้แบบเนี้ยก็จะเป็นชิ้นละ10 บาท มีโค้กวุ้นด้วย อันนี้จะเป็นอะไรเจ๊เอ๋ไก่แซ่บ เขาก็จะมีหลายอย่างมีคอนดอกมีนักเก็ต
เลือกได้เลยจ้า
ชิ้นละ15 บาทพวกไก่พวกอะไรพวกนี้ค่ะ ไว้แบบทานเล่นๆ มีกระเพาะปลาน้ำแดง
กระเพาะปลาไปให้มัน
กระเพาะปลาน้ำแดงเริ่มต้น50 บาทพิเศษ60 บาท
ผัดไทยผัดไทยให้เขาไหม
ไส้กรอกจัมโบ้กรอกยาวใหญ่ไส้ทะลักนี่มีไส้อั่วมีเผ็ดมีจืดมีเปรี้ยว ชิ้นละ25 บาท ชิ้นแบบใหญ่มาก คิดว่า ชิ้นเดียวก็โหเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นห่อหมกทะเลย่าง35 3 ห่อ 100
ควรหาอะไรกินใหม่เลยใช่ไหม หาข้าวกินใหม่ใช่ไหมเด็ก
หรือว่าจะเป็นแบบข้าวก็ได้นะชุดละ50 บาท ของน่ากินเยอะๆ มีร้านนี้ยำแหนมข้าวทอด ชุดละ60 บาทมีทั้งยำขนมจีนแล้วก็ยำแหนม ชุดละ60 บาทอันนี้เป็นอะไรเฉาก๊วยนมสด นี่ มีแบบว่าทานเลยหรือว่าซื้อกลับบ้านก็ได้มีเหมือนกัน นี่อันนี้ทาไข่5 บาท
ถามได้นะคะ
มีทาไข่5 บาท นอกจากทาไข่เขาจะมีเป็นไดฟุกุบาวนี่ด้วย อันนี้สำหรับคนชอบเราจะมีพวกหอย พวกกุ้งพวกแซลมอนนะคะ มีหอยแมงภู่ด้วยถุงใหญ่มาก50 บาท นี่จะเป็นซูชิชิ้นละ10 บาท มีแบบหน้าแบบเยอะมาก ต่อไปมะม่วงเบาหาดใหญ่ มีกระท้อนนะมีกระท้อนมี พุทรา มะม่วงเบา มีร้านสปาเกตตี้ด้วยมีมะนาวมาขายถุง20อันนี้เป็นสปาเกตตี้ มีแบบว่าคาโบนาร่า ครีมกุ้งพริกแห้ง50 บาท แต่ถ้าจะเพิ่มไข่กุ้งได้บวกอีก10 บาท
ไข่99ท้องคอเดินขอบคุณค่ะ
นี่กุ้งเผาก็มีค่ะ เฟรนช์ฟรายน้องๆหนูๆ20 บาทพร้อมแบบว่าราดชีส มีถังหูลูก อันนี้เป็นหมูย่าง
ย่างน้ำตกค่ะฟรีผักจ้า
ไม้ละ 10 บาทฟรีผักเลือกได้เลย
เจ้าเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เลือกได้เลย
2 4 6 8
ไม้ละ10มีป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นมีแบบว่าหลายรสชาติมากเราเดินผ่านมันหอมแบบเนี่ยพี่เขาเปิดเครื่องอยู่หอมหอม
สามารถที่จะบอกเล่าได้
นี่สำหรับน้องๆหนูๆ
เกี่ยวกับเทียนจำนำพรรษา
พวกมัชเมลโล่แล้วก็แบบว่าเป็นแบบฟองด
ซึ่งทุกๆวัดก็จะมีกำหนด
ู
ก็จะจัดในช่วงเข้าพรรษาเท่านั้น
ต่อไปเป็นไรหมาล่าค่ะ
ข้าพเจ้าอาราธนาก็คือ
มีแบบราคาตั้งแต่ 10 บาท 15 บาท
การที่มีกำหนดเวลา การที่มีกำหนดเวลาที่นี้เรียกว่า
ไข
มีกำหนด่เวลาให้ทำ เฉพาะเทียนจำนำพรรษานั้นก็จะถวายได้ในช่วงเข้าพรรษา
มีขนมไข่ด้วย
นะ
น้ำมันเขาดูยังใสอยู่เลยอ่ะ
จะถวายได้ในช่วงเข้าพรรษา เรียกว่าอาราธนาก็คือมีกำหนดเวลาให้ทำ
เขาเริ่มขายก็คือจะเป็นตั้งแต่ เริ่ม 20 บาท มีแล้วแต่เลือก20 30 40 50นะคะ
นะ มีกำหนดเวลาให้ทำ ฉะนั้น ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษาก็
ขนมไข่เต่าเงินล้านเขาบอกกรอบนอกนุ่มใน
เราก็ยังมีโอกาส เราก็ยังมีโอกาส
อันนี้เด็กๆน่าจะชอบ
ยังมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของ
ต่อไปเป็นอะไรผัดไทยโคราช
เทียนจำนำพรรษาร่วมกัน
ห่อละ15
ขอเชื้อเชิญเจริญพรต้อนรับ
มีแบบเส้นหมี่เส้นมาม่า
คุณหนูคุณน้องเทียนน้อยๆหล่อเทียนหรือยังลูก
ต่อไปเป็นอะไรร้านเนื้อทอดฉำๆเนี่ยเป็นขีดละ 60 บาท
เนี่ยหลานคนนี้หล่อเทียนหรือยัง่ หล่อเทียนพรรษาก่อน
มีพิซซ่าอีกร้านหนึ่งอันนี้จะแบบว่า
สงสัยได้ยินเสียงหูตา
ชีสแบบเต็มหน้ามาก
เสียงคนแก่ไม่ค่อยจะดัง
ชิ้นละ35 บาท ชีสแบบปิดหน้าชีสแบบปิดหน้าเลยอ่ะ
ก่อนจะไปใกล้จะกลับนะ ก่อนจะไปใกล้จะกลับ
เขาบอกใช้แบบว่า
เชื้อเชิญเจริญ
ชีส 100% ชีสแท้ๆ 100%น่ะ
พรต้อนรับ หล่อเทียนจำนำพรรษากันก่อนนะ
ชีสเยอะมาก
เจ้าหน้าที่วัดก็หล่อได้นะลูก
อันนี้หมึกย่างคุณชู
หล่อเทียนจำนำพรรษาก่อน
ก็จะมีหลายราคาตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไป
เพราะว่าคนนั้นใครทำก็เป็นของคนนั้น
คือตรงนี้ก็ถ้าใครอยากจะมาร่วมทำบุญนะคะ
นะ ไม่ได้เป็นของคนอื่น
ตรงนี้สามารถมาร่วมทำบุญได้แล้วก็ตรงข้างหน้า
นะ เราทำก็เป็นของเราแน่นอน
จะเป็นแบบว่าเหมือนร้าน
นะ ไม่เป็นของคนอื่น จะ เปลี่ยนจะแปลงไปไม่ได้นะใครทำก็เป็นของคนนั้น
gift shop ร้านของใช้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าน้องๆหนูๆอยากจะมาให้อาหารสัตว์ก็คือตรงเนี้ยได้เหมือนกัน
นะ ขอใช้เสียงนี้ทักทายต้อนรับทุกท่านทุกคน
แต่ว่าเดี๋ยวเมย์ให้ดูอาหารกิน ตรงนี้ก็จะมีร้านขนมจีนทินกรอีกหนึ่งร้านมีขนมจีน
ที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะ ทั้งใหม่ทั้งเก่าทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง
น้ำยากะทิน้ำยาป่ามีที่นั่งทานด้วยนะคะ
ที่กำลังเข้ามาก็ดีนะก็ขอใช้เสียงนี้ทักทายเจริญพต้อนรับทุกท่านทุกคน
อันนี้เป็นแซลมอนย่างเนย แซลมอนย่างเนยก็มีหลายราคาเริ่มตั้งแต่10 บาท 25 50
ขอชื่นชมขออนุโมทนาในจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล
ชิ้นแบบที่เป็นเนื้ออย่างเงี้ยก็จะ 50 บาท
มาสู่สถานที่แห่งนี้เรียกว่าเป็นสถานที่
แล้วก็จะมีแบบ 25 10 บาทก็มีเหมือนกัน
เป็นที่สั่งสมบุญบารมี เป็นที่ที่เรามีความสุขความสบายทุกวันนี้ก็ด้วยบุญเก่าที่เรามี
เนี่ยสามารถแบบว่าเสร็จแล้วเขามีน้ำราดให้ด้วย มีมายองเนสมีเหมือนคล้ายๆเหมือนซอสเทริยากิ
เราก็มาเสริมบุญใหม่เติมบุญใหม่
อันนี้ยำแหนม
เพิ่มบุญใหม่เข้าไปให้มันมากขึ้น
มียำแหนมอันนี้ชอบ ยำแหนมยักษ์
นะ ให้มันมากขึ้นจะได้ไม่ขาดไม่แคลนไม่ยากไม่แค้นไม่ขัดไม่เขินไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร
มีขายยำแหนมยำมะม่วง มีข้าวหลาม นี่ 5 กระบอก 100 แล้วแต่ไซส์เหมือนเล็กกลางใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ
เพราะเราขยันสร้างขยันเติม สิ่งใดที่เราเติมอยู่บ่อยๆสิ่งนั้นมันก็จะไม่พร่องไม่ขาด
นี่ต่อไปไส้กรอกระเบิดชุดเล็ก 50 บาทชุดใหญ่
เหมือนรถที่เราวิ่งได้อยู่วันนี้เพราะว่ามันมีเติมเชื้อเพลิง
100 นี่ สำหรับคนที่ชอบความกรอบนี่ต้องเป็นแบบไส้กรอกทอดแบบนี้
หรือบางทีก็เคยใช้ไม่มานี้
อันนี้มีไส้ย่าง
มันยังมีเชื้อเพลิงอยู่มันก็วิ่งได้ เช่นเดียวกัน
มีไส้ย่างแล้วก็มีแบบหนังไก่กรอบที่สามารถเลือกแบบผงเขย่าได้ด้วยแบบว่าจะเป็นปาปริก้าหรืออะไรแบบเนี้ยชีส
เรามีความสุขความเจริญ อยู่ได้ทุกวันนี้ก็จะบุญเก่าที่เรามี เราก็เอาบุญใหม่มาเติมเข้าไปเพิ่มเข้าไปเสริมเข้าไป
บาร์บีคิว อันนี้เป็นร้านส้มตำร้านตำยั่วพระราม3
ให้มันมีมากยิ่งขึ้น
ก็จะส้มตำเริ่มตั้งแต่มี 50 50 70 90 อะไรแบบนี้
ขอเชิญชวนเจริญพรต้อนรับทุกท่านทุกคน เชิญจากมาสั่งสมบุญบารมีร่วมกัน
แล้วแต่เลือกเมนู
แล้วว่ามันขึ้นขึ้น
อะไรลูกชิ้นยักษ์สาลูกชิ้นยักษ์ย่างเนยเขาบอกไม้ละ25บาทเดี๋ยวเมย์ให้ดูนะไม้หนึ่งเขาใหญ่มาก
เจริญพรต้อนรับทุกท่านทุกคน
มีทั้งหมูแล้วก็เนื้อ มีหมูมีเอ็น ชิ้นหนึ่งเขาใหญ่มากเลยนะ
ไปไม่ประสบ
มีหมูมีไก่
อะไรไม่ประสบก็มีบทเพลงมีภาษาก็
มีแบบเนื้อ อันนี้เป็นขนมต้ม
และก็
ขนมต้มมะพร้าวอ่อน
เรียกว่าเราจะเป็น
บอกว่าจากเจ้าดังวัดไร่ขิงอันนี้ก็จะมีเป็นร้านน้ำนะ น้ำหวานๆชื่นใจแล้วก็มีอะไรเป็นเหมือนขนมปัง เนยแล้วก็มีเป็นเหมือนแบบโตเกียวเนยกรอบด้วยนี่ ข้างหน้าเป็นร้านยำ มียำปูม้ายำอะไรแบบนี้เดี๋ยวนะคะเนี่ยเมนูแบบเยอะมาก ไม่ถ่ายถึงบนเลยนะ เขามีแบบหลากหลายเมนู คนที่ชอบแบบทานยำทานอะไรแบบนี้โอ้โห มีให้เลือกหมดทั้งแบบบางคนอาจจะชอบแบบว่าเป็นกุ้งสดปูอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบเยอะมากร้านนี้ นี่อันนี้มีทุเรียน มีหมอนทองมีหลายราคานะตั้งแต่4555 4549 55หมอนทองภูเขาไฟ ศรีสะเกษแล้วก็จะแบบคัดเกรด AA ที่นี่แค่ขีดละ55นี่ ต่อไปไข่หมึก มีร้านชา แก้วละ35 บาท มีชาเขียว มีโกโก้ ข้างหน้าเป็นปังเวอร์ อันนี้ช็อกโกแลตดูไบ มีหลายราคาเริ่มแต่50 บาท แล้วก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่าช็อกโกแลตดูไบ แล้วก็มีแบบราดแบบสตรอเบอรี่อะไรตรงนี้ด้วย ไข่ปิ้งทรงเครื่อง แล้วก็มีถั่วต้ม อันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนไดฟูกุถังหูลู่ นี่นะคะ อันนี้เป็นร้านอะไรเป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้ไส้มีคอมีหลายชิ้นส่วนเลย ตรงนี้มีร้านน้ำ ข้างหน้าเป็นน่าจะโชคอำนวยซูชิ ก็จะมีหลากหลายข้าวปั้นหรือเป็นหน้าข้าวก็มีเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า พวก แมลงทอด เขาก็จะมีแบบว่าเริ่มต้น 30 40 50 100 เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหม่าล่าอีกเหมือนกัน ไม้ละ10 บาทเนาะ จะบอกว่าตรงนี้ก็จะมีเป็นของทอด มีแบบว่าสาหร่ายเนาะ แล้วก็จะมีเป็นของทอดต่างๆ ชิ้นละ10 บาท
กี่นาทีอ่ะ
แล้วก็นี้นี่เป็นพวกเนื้อย่าง เนื้อโคขุน ลูกชิ้นเนื้อ เนี่ยมีแบบถ้าลูกชิ้นจะเป็น10 บาท ถ้าแบบนี้จะเป็น12เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบให้เด็กๆมาเล่นนะคะ มีแบบเป็นที่ระบายสีบ้านบอลอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือจะใกล้ข้างหน้าแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านราชาทะเลดอง มีปูม้าตัวละ20ยำฟรี แล้วก็จะมียำหอยนางรม แล้วก็จะมีพวกของดองตรงนี้ด้วย ของดอง เลือกได้ แล้วก็นี่เป็น มีหนมโป้งเหน่งเนี่ย แล้วก็เหมือนถังแตก ชิ้นแบบใหญ่ๆแบบนี้ ขนมครกที่แบบ เอ้ยไม่ใช่ขนมครก ขนมเบื้องที่แบบครีมเยอะมากๆ อันนี้จะเป็นร้านปลาหมึก มีเริ่มตั้งแต่20 บาท 25 บาทนะคะ อันนี้เป็นเหมือนโตเกียวเนยกรอบอีกเหมือนกัน เราเจอผัดหมี่เมืองนนท์ ก็จะมีผัดหมี่สปาเกตตี้อย่างเงี้ยห่อละ20 บาท มีเก่าลัด อันนี้จะถึงข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเมย์พาไปถึงข้างหน้าตรงเพราะเมื่อกี้เมย์เปิดก็คือตรงหน้าประตูอันนี้จะเป็นแบบข้าวหมกไก่มีทั้งไก่ต้มไก่ทอด
ข้าวที่มีข้าวที่ไม่มีไก่ก็มีเริ่มต้นที่25
มีหนังไก่ด้วย
30ค่ะ เลือกไก่ได้เลยนะคะ
ไก่ก็เริ่มต้น25 30แล้วแต่ นกกระทา แล้วก็ถ้าเผื่อในโซนข้างหน้าตรงนี้ก็ มีของเล็กน้อย อันนี้คือทางข้างหน้านะคะ ตรงข้างหน้าจะมีเป็นร้านน้ำ น้ำมะพร้าวน้ำลำไย
เขาเรียกแฟนไม่ได้แล้วก็ต้องเรียกว่าอะไร
ตรงข้างหน้า เนี่ยแล้วพอแบบตรงข้างหน้าอีกด้านหนึ่งก็มีของขาย เล็กๆตรงเนี้ยค่ะมีปลาหมึกบด เนาะตรงนี้แล้วก็มีเป็นแบบขนมจากแปดริ้วอย่างเงี้ยมัดละ30 บาทมีตรงนี้ด้วยนี่ให้ดูนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะเป็นบรรยากาศงานวัด ที่วัดลาดปลาเค้าค่ะถ้าเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยู่ใกล้นะคะแวะมาเที่ยวกันได้เลยค่ะส่วนคนที่ไม่ได้มานะวันนี้ถือว่ามาเดินเที่ยวกับเมย์ด้วยกันนะคะแล้วก็ก่อนจบคลิปค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันว่า Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวจะพาไปไหนวันนี้เมย์ขอตัวลากลับบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ